สวัสดีนะคะ พี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยนะคะ วันนี้ยายก็มีนี่เลยนะคะ พี่น้องสะเดาพี่น้องเห็นไหมคะ ออกมาจากตู้เย็นนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาน็อกน้ำ ร้อนนิดหนึ่งเนาะ นี่สะเดานะคะ ยังไม่หมดค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ตามมาด้วย ตามมาด้วยติดติด ผัก นึ่งนะคะ ผักนึ่งแต่ยายจะใช้วิธีนี้เนาะ แป๊บหนึ่งนะคะ ใช้วิธี โอ้ยโอ้ยโอ้ยเพราะว่ายายนึ่งจนเปื่อยเปื่อยไปเลยนะพี่น้องจ๋านี่ค่ะ นี่ ไหน พอค่ะ ปลานะคะปลาแล้วก็รวมผัก มีกะหล่ำดาวนะคะ มีบัคโคลี่แล้วก็มีดอกกะหล่ำเนาะ แล้วก็ตามด้วยสะเดานะคะ พี่น้องนี่เห็นไหมคะ ขาดไม่ได้เลยคือน้ำพริกปลาร้าพี่น้องจ๋า น้ำพริกปลาร้ายายไทยๆนะคะ นี่ค่ะ มีมีอีกนะคะยังอยู่ในตู้เย็นนะคะ นี่นี่คืออาหาร ที่ยายกินเนาะ ตามมาด้วยข้าวเหนียวดอกอัญชันนะคะ นี่พี่น้อง นะคะนึ่งไว้แล้วในตู้เย็นพี่น้องเอามาอุ่นร้อนนะคะ เราก็จะกินกันวันนี้นะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวมากินกับยายไทยๆนะคะ พี่น้องเห็นไหม แค่นี้แหละยายไทยๆนะคะ กินผักนะคะ พี่น้อง มีพลัง เสร็จแล้ว เสร็จแล้วพี่น้อง นี่ ยายไปเจอมานะคะ พี่น้องไข่นก <laughs> พี่น้องพอได้กินอยู่นะคะ ไม่ใช่ยายไปเจอหรอกคุณตานะคะ คุณตาเขารู้ว่ายายชอบกินเนาะ คุณตาเพื่อนก็เลยซื้อมาให้นะคะ พี่น้องแล้วคุณตาบอก เธอชอบกินฉันเห็นแล้วแพงด้วยนะพี่น้อง เห็นอย่างนี้แพงด้วยนะคะ แต่ก็จะกินค่ะนะคะ นานๆจะได้กินนานๆจะได้เจอเนาะเพราะฉะนั้นมันก็ มันก็ดีอย่างหนึ่งเวลาคุณตาเขาไปซื้อกับข้าวนะเขาจะรู้หมดว่ายายชอบกินอะไรเนาะเขาก็จะซื้อมาให้นะคะ พี่น้อง ซึ่งเป็นอะไรที่แกน่ารักมากเลยอ่ะเพราะฉะนั้นยายก็เลยแบบนึกขอบคุณคุณตาเลยบางทีนะยายนะปากบอกไม่มีไม่เอาไม่เอาไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วอ่ะคุณตาเขาก็รู้ว่ายายอยากได้เนาะแต่ด้วยความประหยัดเนาะ ก็ไม่อยากจะซื้อเยอะ ไม่อยากจะซื้อเยอะนะคะ แต่คุณตาก็เป็นคนที่แบบว่ากินไปเถอะพ่อยายทำงานนะคะ ยายทำงาน ก็ต้องกินนะคะ ข้าวเหนียวก็มีนะคะ ข้าวเจ้าก็มี แต่ยายจะกินสองอย่าง ข้าวนะคะ จะกินข้าวนี่ทัพพีหนึ่งนะคะ กำลังร้อนๆ แค่นี้พอเพราะมีข้าวเหนียวด้วยนะคะ มันก็จะกินข้าวแบบ เนี่ยค่ะ ยายก็ยังมีข้าวนิดนึง ตามด้วยข้าวเหนียวดอกอัญชันสักน้อยหนึ่งนะคะ พี่น้องเห็นไหมคะ ข้าวเหนียวดอกอัญชันยายมี ใส่ช่องฟิตไว้นะคะพอถึงเวลาแล้วก็ออกมากินเนาะพี่น้องเนาะ ไปค่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเราไปกินกันในห้องที่อบอุ่นนะคะ กินตรงนี้ไม่ได้มันเย็นนะคะ มันหนาว เพราะฉะนั้นไปกินในห้องกันนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องมากินข้าวกับยายไทยๆนะคะ วันนี้อร่อยอร่อยนะคะ น้ำพริก ไปกินข้าวกันค่ะ ฝากพี่น้องสับตะไคร้ใบมะกิ่งให้ยายด้วยเนอะเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องจ๋ารักก็กดไม่รักก็กดนะคะไปเดี๋ยวยายจะพาไปกินข้าวค่ะ กับเมนูปลานึ่งสารพัดผักนะคะ พี่น้อง ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีเฮงกันทุกคนนะคะ รักก็กดไม่รักก็กดนะคะ สั่นกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากยายไทยๆเนอะติดตามวิถีชีวิตยายไทยๆในต่างแดนนะคะ พี่น้องชีวิตต้องสู้กับยายไทยๆเนอะพี่น้องจ๋าสวัสดีนะคะ อยู่ดีมีเฮงเนอะ